สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาดู ตู้ฟักไข่นะครับ ตู้ฟักไข่ซึ่งเป็นงาน DIY นะครับ ทำเองทั้งหมดนะครับ ก็พามาดูระบบนะครับก่อน ส่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวหลักๆนะครับ ตัวควบคุมนะครับ ตัวควบคุมผมใช้เป็น STC 1000 นะครับ แล้วก็มีตัว timer นะครับ ระบบนี้จะแยกกันนะครับ timer เป็นตัว ตั้งเวลาในการ พลิกไข่นะครับพลิกไข่กลับไปกลับมานะครับพลิกไข่แล้วก็พร้อมกับ ให้ตัวทำความชื้นนะครับ ตัวทำความชื้นทำงานไปด้วย แล้วก็จะมี มอเตอร์นะครับ จะมีมอเตอร์ระบายอากาศอยู่ด้านล่างทำงานพร้อมกันด้วยนะฮะ หลักๆคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูด้านหลังก่อนนะฮะ ด้านหลังนี่จะเป็น ช่องหมุนเวียนอากาศภายในตู้นะครับ จะมีพัดลมอยู่ด้านใน ซึ่งจะดูดอากาศจากข้างล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบน โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบนะครับ เปิดเครื่องกันฮะ มาเครื่องเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 30 องศาครับ อุณหภูมิในตู้ผมตั้งไว้ที่ 37.1 นะครับ ตัดการทำงานที่ 37.8 นะครับ ตัดการทำงาน พอตัว ควบคุมทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาก็มาดูข้างในนะฮะ หลอดมีอยู่ 2 หลอดนะครับ คือหลอดด้านบนตรงนี้นะฮะหลอดตรงนี้จะเป็น 60 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปเปลี่ยนเป็น 100 วัตต์เนื่องจาก ความร้อนมันค่อนข้างขึ้นช้านะครับ ก็จะมีพัดลม พัดลมนี่จะดูดอากาศจากข้างล่างนะฮะ ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ด้านล่างอ้อมไปข้างหลังนะครับ ขึ้นมาข้างบน แล้วก็พร้อมกับเป่า ตัวหลอดไส้นะครับ เพื่อให้ความร้อนทำงาน จะเปลี่ยนเป็น 100 วัตต์นะฮะ โอเค จากนั้นก็จะมีเนี่ยนะตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ในการพลิกกลับไข่นะครับ ให้ไข่มัน กลับด้านไปมาไปมานะฮะมีทั้งหมดอยู่ 4 ชั้นครับผม 4 ชั้นใน 4 ชั้นมันจะได้ชั้นละ เดี๋ยวนะฮะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 6 7 1 ชั้น 42 ฟองนะครับ 1 ชั้น 42 ฟอง มีทั้งหมดอยู่ 4 ชั้นนะครับ ก็ 160 กว่าฟองนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็น พัดลมนะครับ ระบายอากาศออก เวลาที่ เราตั้งเวลาให้มอเตอร์กลับไข่ทำงานนะครับ พร้อมกับดูดอากาศออก แล้วก็ตัวทำความชื้น จะทำงานพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเวลามอเตอร์กลับไข่แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ ถ้าสมมติถึงเวลาปุ๊บ ตัวทำความชื้นนะครับ ตัวทำความชื้นทำงาน ก็จะ ไหลมาตามท่อนะครับ ไหลตามท่อลงมาข้างล่างนะฮะ จะออกมาประมาณตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวความชื้นค่อยๆออก นี่นะเห็นไอ จางๆนะ จากพัดลมระบาย พร้อมกับมอเตอร์กลับไข่ทำงานนะครับ ตอนนี้ผมแทนเป็นสว่านสมมุติเราใส่ ไข่ลงไปนะครับ สี่ชั้นสว่านนะฮะ แทนการ เอาไข่มาฟักนะครับ มอเตอร์ทำงานแรงเหลือๆครับ อันนี้เป็นจะใช้รอบหมุนนะหมุนตัวเองพร้อมกับดึง ชั้นวางไข่ขึ้นลงขึ้นลงนะก็ ตั้งให้ทำงานอยู่1 นาทีครับ ชั่วโมงครึ่งทำงานอยู่1 นาที คร่าวๆนะนี่ไอความ ทำความชื้นทำงานนะ เดี๋ยวเรามาปิดตู้แล้วมาดูนะ นี่นะครับ ข้างใน ความชื้นนะครับ ความชื้น โอเคครับ ก็เทสงานนะครับ ทดสอบ นี่นะครับ เนื่องจากว่าหลอดมันอาจจะมีความร้อนไม่ค่อยเพียงพอนะ เดี๋ยวต้องไปเพิ่ม ความร้อน โอเคครับ